สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ผมเตรียมส่งมอบรถนะครับ เป็นรุ่น C สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ซี ซี จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี นะครับ คันนี้ก็ สองร้อย แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดของตัวรถนะครับ คันนี้เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดแล้วก็ออปชันคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอดูสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ว่าเหตุผลอะไรที่เลือกซื้อเป็น C สองสองศูนย์ ดี สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เหตุผลอะไรที่ซื้อกับอำนาจนะครับ สำหรับ C Class รุ่น Avantgarde นะครับ ก็จะได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี ตอนนี้จะเป็น C สามห้าศูนย์ อี นะครับ จะเป็นเครื่องเบนซินไฮบริดนะครับ นี่สำหรับชุดแต่งนะครับ กระจังหน้ากันชนนะครับ ก็จะเป็นแบบ Avantgarde นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบตั้งๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี High Performance นะครับ เนี่ย ในส่วนของลายล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นลาย Multi Spoke แบบนี้นะครับ สำหรับขนาดของล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สวย อันนี้อยู่ในที่ร่มนะครับ อยู่ในห้องก็จะสีออกเข้มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอออกแดดข้างนอกก็จะสว่างขึ้นนะครับ สำหรับภายในนะครับ รถรุ่น Avantgarde ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ แล้วก็ตัวลายไม้ตัวนี้นะครับ trim เขาเรียกว่า trim ก็จะเป็นอลูมิเนียม แบบนี้นะฮะ คอนโซลกลางจะเป็น ลาย black piano นะครับ สีดำเงานะฮะ เบาะจะเป็นสีดำเดินด้ายสีเทานะครับ มาดูในส่วนของเบาะหลังนะครับ นี่ก็คือด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ C Class รุ่นนี้กว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ตรงนี้มีช่องแอร์นะครับ แต่ว่าปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ปรับทิศทางลมแล้วก็แรงลมได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับ ข้างล่างก็จะดีไซน์เป็นปลายท่อคู่นะครับ เป็นชุดกันชนนะครับ แต่ว่าท่อจริงก็คือจะลงด้านล่างนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ ดูด้านคนขับนิดนึงครับ พวงมาลัยนะครับ สปอร์ตนะครับ เป็นสามก้านนะครับ เป็น multifunction ด้วย แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นจอใหญ่แบบนี้นะครับ สำหรับรีวิวของรุ่น C Class ผมมีทำไว้แล้วนะครับ เปรียบเทียบทั้ง เอ เอ็ม จี แล้วก็ Avantgarde นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเก็บรายละเอียดรถนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับ ครับ ผมก็ส่งมอบรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าขออนุญาตไม่ออกสื่อนะครับแต่ลูกค้าบอกว่า ให้เอาเรื่องราวมา มาออกได้มาพูดให้ให้ให้ลูกค้าฟังได้ก็คือ เอ่อ ขออนุญาตอย่างนี้นะครับก็คือลูกค้าผมเนี่ยทำทำธุรกิจก็คือทำงานแบบว่า ซื้อบ้านแล้วก็บ้านเก่านะครับแล้วก็มารีโนเวทให้คนเช่าบ้างให้ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าใช้รถ Honda Civic นะครับใช้มา ยี่สิบ ปีเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับคันเก่า แล้วคันที่ซื้อตอนนั้นก็คือซื้อมือสองด้วยนะครับก็คือซื้อต่อเพื่อนมา อ พอได้คุยกับลูกค้าครับจริงๆถ้าลูกค้าไม่ให้สัมภาษณ์นะครับผมก็ไม่ค่อยเอาวิดีโอมาลงนะครับแต่เคสนี้ก็คืออยากอยากเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยแล้วก็เผื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าของผมในอนาคตเนาะที่แบบว่ากำลังสร้างตัวอยู่ลูกค้าบอกว่า คือก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาก็มองว่าการใช้ เงินใช้ เงินเพื่อซื้อของที่มันแบบว่ามูลค่ามันลดลงอย่างเช่นอ่ะรถเบนซ์นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือว่าเราซื้อตอนนี้อย่างรุ่นนี้นะครับ C Avantgarde อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทราคานี้ก่อนปรับราคานะครับราคาใหม่จะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท การซื้อรถพวกพวกนี้หรือซื้อของที่เป็นแบบนี้ก็คือว่าเวลาเราซื้อแล้วเนี่ยขับรถออกไปเนี่ย ก็กลายเป็นมือสองแล้ววันนี้ขับออกไปพรุ่งนี้จะเอามาขายผมเนี่ยก็ต้องมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป ก็ราคามันก็ลงใช่ไหมครับทีนี้ลูกค้าเขาก็ไปเน้นซื้อแบบซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโด แล้วลูกค้าผมเนี่ยเขาก็ซื้อเป็นเงินสดอย่างเดียวเลยถ้ามีเงินเขาถึงจะซื้อ แต่คันนี้ ลูกค้าก็ดูคลิปผมมานานแล้วแหละเขาก็มองว่าวันนี้เขาทำทำงานของเขามาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วลูกลูกก็เรียนจบแล้ว แล้วเงินก็มีพอสมควรแล้วนะครับมีทรัพย์สินมีบ้านให้เช่ามีคอนโดให้เช่าหลายที่เลยนะครับ วันนี้ ก็เลยมาซื้อรถตอนจัดไฟแนนซ์นะครับก็เกือบจะจัดไม่ผ่านก็คือว่าทางไฟแนนซ์ก็ขอ statement อะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ไม่ได้มี statement เงินสดในบัญชีก็มีบ้างนะครับ แต่ก็จะอยู่ในบัญชีลูกบ้างบัญชีแฟนบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วลูกค้าเนี่ยไม่มีรายได้ไม่มี statement ใช่ไหมครับก็กู้ยากทีนี้ผมก็เลยแนะนำว่าอ่ะลองเอาโฉนดมาให้ให้ทางไฟแนนซ์ดูแล้วก็สัญญาเช่าอะไรพวกนี้ครับอ่ะก็เอามาแล้วก็กู้ผ่านนะครับ ทีนี้อ่ะทำไมก่อนหน้านี้ซื้อเงินสดมาตลอด แล้วก็ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยรถเบนซ์เนี่ยถือว่าฟุ่มเฟือยเนาะในในในมุมของลูกค้านะในตอนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้ลูกค้าบอกว่ามันมันเป็นรางวัล ที่อ่ะต้องต้องอยากจะมีตั้งแต่เมื่อก่อนก็คืออยากจะมีแต่รู้สึกมันฟุ่มเฟือยไปมันมันมันไม่เกิดประโยชน์มันมีแต่ละมันลดมันไม่ได้เพิ่มรายได้อะไรเงี้ยครับลูกค้าก็เลยมองว่า ยังไม่ซื้อดีกว่า แต่วันนี้ก็อายุประมาณหกสิบ หกสิบหน่อยๆแล้วหกสิบกว่าแล้ว ก็อยากจะขับรถเองอยู่ก็อ่ะซื้อไป แต่ยังไม่อยากให้ใครรู้อยู่ดีนะครับก็คือคันเก่าก็ยังใช้อยู่เวลาไปทำงานก็คงใช้คันเก่าอันนี้ก็เอาไว้ ขับไปกินข้าวกับแฟนพาลูกไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยครับก็ มีรถเบนซ์ไว้ลูกค้าเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยครับ ออกไปเนี่ยก็ให้ผม ออกไปส่งนะครับแล้วก็ เป็นเป็นลูกค้าที่ให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับผมนะครับก็ แต่ลูกค้าเขาก็บอกอย่างหนึ่งว่าเออถ้ามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ครอบครัวเนาะก็ไม่ได้ลำบากกับการที่เราต้องมาผ่อนรถเบนซ์หรืออะไรเงี้ยครับลูกค้าคันนี้ก็เลือกที่จะผ่อนนะครับไม่ได้ซื้อสดด้วย ก็เอาเงินส่วนส่วนที่มีอยู่เอาไว้ไปลงทุนเผื่อมีโอกาสมีทรัพย์สินเข้ามาให้ซื้ออะไรเงี้ยครับลูกค้าก็เก็บไว้ลงทุนตรงนู้นนะครับเพราะดอกเบี้ยรถเบนซ์ไม่ได้แพงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมมานั่งเล่าโดยที่ลูกค้าไม่ได้เล่าเองนะครับเพราะว่าไม่ไม่อยากให้ออกวิดีโอลูกค้าดูผมมาเรื่อยๆแหละครับก็ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่อยากออกสื่อแต่อยากให้เอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าให้ฟังได้นะครับ ก็เป็นวันหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับที่ได้คุยกับลูกค้าอันนี้ก็เป็นความสุขของผมนะครับที่ได้ขายรถให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็จะมีคำสอนดีๆข้อคิดดีๆให้อยู่ตลอดเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจ Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะซื้อในรูปแบบไหนซื้อสดซื้อผ่อนหรือยังไงก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ เดี๋ยวยังไงมีอะไรดีๆจะมาลงให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ